หากจะตายก็ตายไปแล้ว ฮือฮือเจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่ จะฆ่าก็ฆ่านางแม่มด อย่าลีลาหลาย เสียงหัวไหม ว่าเป็นแมวออกลูก หยุดอย่าพูดมาก บักเจ้าชาย มื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายที่เจ้าจะได้เป็นคน เพราะข้าจะสาปเจ้าเป็นกบ อบอบฮะไม่นะข้าไม่อยากเป็นกบ
ถึงเวลาแล้วสินะ โอม โอมมาลุกกุกุยมาลุกกุกุย
จงเป็นกบซะ ไม่ อย่าทำข้านะไม่ไม่
ไม่ อย่าทำข้านะไม่ไม่
โอ้ย ไม่ได้ขวัญเอ้ยฝันลายอีกแล้ว
อ้าว เป็นหยังน้อคือมานั่งห้องไห้อยู่คนเดียว แหวนแหวนแหวนข่อยเหียแหวนอีหยังล่ะ แหวนทอง แม่ข่อยให้มา เป็นสมบัติสิ้นสุดท้าย มันเหียลงน้ำ
อ่ะ คิดออกแล้ว
บ่มีปัญหาข่อยซอยได้ อีหลีบ่แม่นแต่ว่าอีหยังแต่ว่าเจ้าต้องเป็นเมียข่อย เป็นบ้าติคนอีหยังสิมาเป็นผัวเมียกับกบ
ฮะหรือเฮาสิรอให้มันเอาแหวนให้แล้วเฮาก็บิดเลย
ก็ได้ข่อยสิยอมเป็นเมียเจ้า กะสันกะดิวรอแป๊บ
ลงไปโดนแล้วคือนานขึ้นมาแท้เบิ่งทางนี้ดูมีบ่เฮ้วเห็นละบ่เฮ้วเฮ้ว
ว้าว ในที่สุดก็เจอสักทีก็บอกแล้วว่าบ่แม่นปัญหา ไปกลับบ้านเฮาที่รัก
ไผเป็นที่รักโตสิเฮ็ดหยังเจ้าก็คิดดีๆเด้อ เจ้ารู้บ่ว่าข่อยเป็นไผ
เป็นกบ
บ่แม่นข่อยเป็นเจ้าชายข่อยถูกนางแม่มดสาปให้เป็นกบ เจ้าเชื่อข่อยโลด ไปละเด้อ เอ้า คือเป็นเงียบๆไปก็บ่บอกกันโอ้ยจักผู้ใดสิไปเป็นเมียกับกบเนาะเว้าคือหนังการ์ตูนดราก้อนบอลแซดคักเฮ้แต่ว่าเฮาได้เว้าไปแล้วเดะเฮาคือสิเป็นคนจิกลิกจอกหลอกแท้สิตั๋วส่ำกบนี่บ่
อาจารย์
อยู่นี่นี่เองตามหาตั้งโดนอะชูฮะอีหยังแวบๆวะซุยหน้าไปปื๊ดหนึ่งโหลด
อบอบฮะอย่าว่าเถาะแม่นแม่นแล้วว้ายมาได้จังไดล่ะบ่ได้เงินจักเม็ด